สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับไลฟ์ ของ MaiTimetoRead นะคะ วันนี้เป็นการไลฟ์ ครั้งแรกนะคะในตอนกลางคืนเนาะประมาณ อีก5 นาที 3 ทุ่มนะคะก็ไม่เคยไลฟ์ตอนกลางคืนมาก่อนนะคะส่วนมากจะเป็นการไลฟ์ตอนกลางวันนะคะหรือว่าในช่วงระหว่างวันเนาะถ้าใครมี feedback นะคะหรือมีคอมเมนต์อะไรนะคะสามารถส่งเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ ใน ไลฟ์นี้นะคะใหม่จะมา พูด สรุปหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดจะไปดวงจันทร์ อย่าหยุดแค่ปากซอยของคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะคะหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ A Thinker's Guide to the Moon เล่มนี้นะคะจะเป็นออกแนวกึ่งๆ self help นะคะหรือว่าแนวพัฒนาตัวเองแล้วก็มีแนว บริหารธุรกิจเข้ามาบ้างนะคะ ก็จะเป็น ปนๆกันไปนะคะในแต่ละบท สำหรับ คุณรวิศ หาญอุตสาหะนะคะซึ่งเป็นผู้เขียนของเล่มนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของคุณรวิศมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าคุณรวิศเนี่ยมีพอดแคสต์ช่อง Mission to the Moon ค่ะแล้วก็เป็นผู้บริหารของบริษัทศรีจันทร์สหโอสถด้วย หรือหลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของศรีจันทร์นะคะซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของคนไทยนะคะแล้วก็เป็นนักเขียนของหนังสือเล่มนี้ค่ะที่ใหม่กำลังจะไลฟ์อยู่ ค่ะ โดยเล่มนี้นะคะจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น3ส่วนด้วยกัน โดยแต่ละส่วนเนี่ยก็จะเป็น เนื้อหา ที่ไม่ยาวนะคะในแต่ละบท ในส่วนแรกนะคะจะชื่อว่าหรือจะหยุดอยู่แค่ปากซอย ในส่วนที่2นะคะจะชื่อว่าเตรียมตัวไปดวงจันทร์ แล้วก็ในส่วน3นะคะในส่วนสุดท้ายก็คือทางลัดสู่ดวงจันทร์ นะคะซึ่งในเล่มนี้นะคะคุณรวิศได้รวบรวมเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ในระดับโลกในด้านต่างๆนะคะในอาชีพต่างๆมาไว้ในเล่มเดียวกันเลยนะคะทำให้ได้ ศึกษาประวัติของบุคคลสำคัญต่างๆที่มีทั้งด้าน ที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ด้านที่ล้มเหลวด้วยนะคะ โดยในเล่มนะคะคุณรวิศเนี่ยเริ่มเรื่องที่คุณมาลาลาก่อนซึ่งเป็นหัวข้อแรกที่ใหม่จะพูดถึงเหมือนกันค่ะ พูดถึงหัวข้อแรกนะคะก็คือเรื่องราวของคุณมาลาลายูซัฟไซนะคะ คุณมาลาลาเนี่ยเป็นชาวปากีสถานนะคะที่ มีเรื่องราวการต่อสู้เพื่อสิทธิด้านการศึกษาแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะคะของเด็กๆแล้วก็เด็กผู้หญิงด้วยนะคะทำให้ เพื่อให้เด็กทุกคนเนี่ยเข้าถึง ด้านการศึกษาแล้วก็ เขามีสิทธิ์ในการเรียนนะคะ เท่าเทียมกัน ในการต่อสู้ด้านการศึกษานี่นะคะทำให้คุณมาลาลาเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบล เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นบุคคลที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยคุณมาลาลาอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น แล้วก็วันที่ 12 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งในเดือนหน้านี้แล้ว เป็นวันมาลาลาด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วคุณมาลาลาเนี่ย เป็น กึ่งๆนักต่อสู้นะคะ แล้วก็เป็นเหมือน นักสิทธิเป็น เหมือนคล้ายๆกับนักต่อสู้เพื่อการศึกษา แล้วก็ เป็น บุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของคุณวอลต์ดิสนีย์ค่ะ ต่อไป เรื่องราวของคุณวอลต์ดิสนีย์นะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจมากเลย เพราะว่า ตัวการ์ตูนที่คุณวอลต์ดิสนีย์สร้างขึ้นมาเนี่ยที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือตัวมิกกี้เมาส์นะคะ แต่กว่าจะมาเป็นตัวมิกกี้เมาส์ในปัจจุบันนี้เนี่ย คุณวอลต์ดิสนีย์เนี่ยได้ผ่านการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่บริษัทของเขาที่สร้างมาเนี่ยเจ๊งล้มละลาย หรือการที่บริษัทอื่นเนี่ย ตัดหน้าจดลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนที่เขาสร้างขึ้นมาก่อนเขานะคะ จนกระทั่งเขาเนี่ยมาสร้างตัวการ์ตูนที่มีคนรู้จักไปทั่วโลกกันเลยในนามมิกกี้เมาส์นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องราวของคุณไมเคิลเฟลป์สนะคะ ซึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำระดับโลกนะที่ เป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกถึง 22 เหรียญเลยด้วยกัน แต่กว่าที่คุณไมเคิลเฟลป์สนะคะจะเป็นได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย เขาเคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรค ADHD นะคะ หรือเป็นโรคสมาธิสั้นนั่นเอง ADHD นี่เป็นกึ่งๆโรคนะซึ่งรักษาให้หายได้นะ ย่อมาจาก Attention Deficit Hyperactivity Disorder นะคะ หรือโรคสมาธิสั้น แต่ก่อนหน้านี้ค่ะเขา ก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นนักว่ายน้ำระดับโลกเนี่ย ครูเขาเคยบอกว่า ไมเคิลเฟลป์สเนี่ยคงไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้ ไม่ว่าจะในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม ซึ่งคุณแม่ของเขาเนี่ยก็พยายามหากิจกรรมให้เขาทำนะคะ จนเขาได้มารู้จักกับกีฬาว่ายน้ำซึ่งทำให้เขาเนี่ย หลงรักแล้วก็ชื่นชอบกีฬาว่ายน้ำจนการว่ายน้ำเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะคะ จนกระทั่งเขาเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกในกีฬาว่ายน้ำถึง 22 เหรียญเลย จนมีข้อความว่า แป๊บหนึ่งนะคะ มีข้อความว่ามีคนมากมายที่เกิดมาด้วยความไม่พร้อม แต่ก็ตัดสินใจที่จะยิ่งใหญ่และทำมันทุกวันโดยไม่มีข้ออ้างค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ will power หรือเรื่องของพลังใจนั่นเอง เรื่องของ will power หรือพลังใจนะคะจะเป็น เรื่อง จะเรียกสั้นๆก็คือเป็นการที่คนเราเนี่ย จะมีสมาธิเต็มที่มี พลังงานเต็มที่ในการที่จะต้องทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งให้สำเร็จนะคะ บางคนอาจจะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วง prime time ของวันเลยก็ว่าได้ แล้วก็จะมีประโยคที่ว่า ถ้า the thing of the day ไม่เสร็จก็คืองานอื่นก็ไม่ต้องทำ ในช่วงของ prime time เนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงที่เรามีสมาธิ ในการแก้ไขปัญหา ในการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆของ เราในแต่ละวันเนี่ยได้ดีกว่า ได้ดีทีเดียว และจะมีอารมณ์ที่นิ่งนะคะ ในเรื่องของ การทำ prime time นะคะ หรือการสร้างพลังใจในแต่ละวันเนี่ย จะอยู่หน้า 122 ค่ะ ก็คือ จะมีทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะคะ ที่ผู้เขียนกล่าวไว้ ข้อ 1 ก็คือต้องสร้างความพร้อมทางร่างกายค่ะ จะเป็นการพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายหรือทานอาหารนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการทำสมาธิ ส่วนข้อ 2 ก็คือการตัดตัวเลือกให้เหลือน้อยที่สุด อันนี้จะเป็นการ ที่เราเนี่ย จะทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญกับเราที่สุดเท่านั้นในแต่ละวัน นะคะ แบบถ้าเราไม่มีทางเลือกที่ต้องทำอย่างอื่นเนี่ย เราจะทำอันนี้เท่านั้น ข้อ 3 ค่ะ ก็คือทำเรื่องที่ยากที่สุดก่อนเสมอ ใน 1 วันเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีงานอะไรที่เราต้องทำให้สำเร็จก่อนที่วันนั้นเนี่ยจะจบสิ้นไป เราจะต้องทำงานนั้นให้เสร็จก่อน นะคะ และในข้อ 4 ค่ะ ก็คือเชื่อมโยงเป้าหมายระยะสั้นกับเป้าหมายระยะยาวเสมอ ในข้อนี้นะคะ หลายๆในหนังสือเนี่ยได้เสนอไว้ว่าอาจจะมีระบบในการวัดผลที่ชัดเจนนะคะ เช่นใน 1 วันเราจะมีสิ่งที่ต้องทำทั้งหมด 3 สิ่งด้วยกัน อาจจะเป็นการ ต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จ หรือว่าการทำรายงานให้เสร็จ หรือว่าการโทรหาลูกค้าคนสำคัญคนนี้ให้เสร็จ นะคะ แล้วก็ใน 1 เดือนเนี่ยอาจจะเป็นการโฟกัสในเรื่องของสุขภาพหรือครอบครัวหรือการ ทำอะไรก็ตามที่สำคัญกับเรานะคะ ในส่วนของ ข้อ 5 ค่ะ จะเป็นการรู้จักปฏิเสธนะคะสำหรับใครที่เป็น yes man นะคะนี่อาจจะ ไม่สามารถทำได้นะเพียงแต่ว่า ผู้เขียนเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่า ถ้าใน1วันเนี่ยเรามีงานที่ต้องทำทั้งหมด3อย่างด้วยกัน ในงานอื่นเนี่ยถ้าสมมติว่า3อย่างนี้ยังไม่เสร็จเนี่ยเรายังไม่สามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ก็อาจจะต้องปฏิเสธไปเพื่อที่เราจะทำงานอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ ในส่วนข้อที่6ค่ะจะเป็นการเข้าใจธรรมชาติของพลังใจ อันนี้มีงานวิจัยออกมานะคะว่างานไหนที่เราต้องทำให้เสร็จก่อนในแต่ละวันถ้าเราทำมันเป็นเวลาประมาณ3อาทิตย์นะคะหรืออาจจะเป็นเวลา1เดือนแล้วเราทำมันทุกวันทุกวันทุกวัน งานนั้นนะคะจะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะใช้เวลากับมันน้อยลงเราจะใช้พลังใจกับมันน้อยลงเหมือนกัน เพราะว่ามันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันแล้วก็ความเคยชินของเราไปแล้วทำให้เวลาที่เราจะทำครั้งหลังเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้พลังใจมากเหมือนเมื่อทำครั้งแรกๆหรือวันแรกๆนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นการประหยัดพลังใจแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานของเราด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของคุณโฮเวิร์ดชูลส์นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของผู้ชายคนนี้มาก่อนนะคะแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ ให้กำเนิดร้านกาแฟยี่ห้อ Starbucks นะคะที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วโลกเหมือนกันค่ะ เรื่องราวของคุณโฮเวิร์ดชูลส์เนี่ยสำคัญน่าสนใจมากๆเลยเพราะว่า ในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่าเขาเนี่ยได้เขียนจดหมายขอกู้เงินจากธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆมากถึง223แห่งด้วยกัน แต่ ทาง223แห่งนั้นเนี่ยปฏิเสธเขาหมดเลยนะคะจนเขามาเจอสถาบันการเงิน กับธนาคารแห่งที่224นะคะที่รับข้อเสนอของเขาให้เขากู้เงินได้นะคะ จะมีหน้า150ค่ะที่ น่าสนใจมากๆที่เป็นคำพูดนะคะเขาพูดไว้ว่า ฝันให้ไกลกว่าคนอื่นที่คิดว่าจะทำได้หวังให้มากกว่าที่คนอื่นคิดว่าเป็นไปได้และใส่ใจเกินจุดที่คนอื่นคิดว่าเพียงพอค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของเวลา prime time นะคะอันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพลังใจนะคะหรือว่า will power เรื่อง prime time เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เราเนี่ยมีพลังกายพลังใจแล้วก็มีสมาธิเต็มเปี่ยมที่จะแก้ปัญหาหรือมี เขาเรียกว่าความสามารถของวันวันนั้นนะคะที่จะวิเคราะห์ปัญหาในการแก้ปัญหานั้นๆสูง อย่างเช่น ถ้าเราต้องมีงานที่เราต้องทำเนี่ยค่ะ3งานด้วยกันก็อย่างเช่นเราอาจจะต้องโทรหาลูกค้าหรือทำรายงานนะคะ ให้เราทำเป็นสิ่งแรกๆของวันก่อนเลยทีเดียว เพราะถ้าเราไม่เริ่มทำงานนี้เนี่ย อาจจะ ถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่ว่าเราจะทำงานนั้นๆไม่เสร็จนะคะแล้วว่าอาจจะงานนั้นเนี่ยอาจจะไม่เสร็จตามเป้าหมายที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็มีอยู่ประโยคนึงค่ะที่น่าสนใจมากๆก็คือ อยู่หน้า 219 นะคะ บอกว่า every day do something that will inch you closer to a better tomorrow หรือแปลว่าทุกวันให้ลงมือทำบางสิ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใกล้อนาคตที่ดีขึ้นอีกนิด นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น ในส่วนของประโยคคำคมต่างๆที่ใหม่รวบรวมมาจากในเล่มนะคะต้องบอกก่อนว่าในเล่มนี้นะคะมีประโยคต่างๆที่โดนแล้วก็อ่านแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจมีพลังใจในการสู้ต่อเนี่ยเยอะมากเลยค่ะทำให้ไม่สามารถที่จะคัดเลือกมา ได้นะอาจจะต้องขอพูดทั้งหมดนะคะ อย่างข้อ ในหน้า7นะคะ ในหน้าสำนักคำนำสำนักพิมพ์นะคะเป็นประโยคที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะบอกว่า ดวงจันทร์นั้นอยู่ห่างจากโลก 384,000 กิโลเมตรถ้าคิดจะไปดวงจันทร์คุณต้องเข้าใจก่อนว่ากระสวยอวกาศจะใช้เชื้อเพลิงครึ่งหนึ่งหมดไปตอน 1,000 กิโลเมตรแรก นั่นหมายความว่าตอนแรกๆเนี่ยมันจะโคตรยากโคตรเหนื่อย จากนั้นกระสวยก็จะทะยานขึ้นไปเอง แต่คนส่วนใหญ่ไปไม่ผ่าน 1,000 กิโลเมตรแรกพวกเขาล้มเลิกความตั้งใจตั้งแต่ยังไปไม่ถึงไหน ซึ่งเวลาที่ท้อนะคะหรือว่า อยากล้มเลิกหรือว่าอยาก ถอยเนี่ยค่ะเวลานึกถึงประโยคนี้เนี่ยสามารถทำให้มีพลังใจกลับมาสู้ต่อได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นบทที่1ค่ะคำคมในบทที่1ก็คือหรือจะหยุดอยู่แค่ปากซอย คำว่าเป็นไปไม่ได้เป็นเพียงข้ออ้างของความล้มเหลว ซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆท่านพูดไว้เลยว่า ใน สารระบบนะคะ ใน เขาเรียกว่าใน ความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะความล้มเหลวเนี่ยหรือคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่มีอยู่นะคะนอกจากเสียว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ลองทำมันเท่านั้น ต่อไปจะเป็นหน้า34ค่ะ มีใครเอ่ยคุณจิรายุนะคะขอบคุณนะคะเวฟเข้ามา ต่อไปเป็นหน้า34ค่ะ อันนี้ข้อความนี้ก็โดนมากๆเหมือนกันค่ะบอกว่าถ้าเราให้เราพร้อม 100% ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรหรอก ซึ่งจริงมากๆเลยค่ะเพราะว่าคนเราไม่มีทางพร้อมได้ 100% นะคะในการที่จะลงมือทำอะไร นอกเสียจากว่าขอให้เราลงมือทำสิ่งนั้นๆไปก่อนอาจจะเป็น 1% 2% หรือ 10% หรือ 20% ไม่เป็นไรค่ะขอให้ลงมือทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวอารมณ์อยากทำความสำเร็จจะค่อยๆตามมาเองค่ะ ต่อไปหน้า 99 นะคะ 99 เป็นประโยคว่า เพราะคำว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่เคยอยู่ในสารบบของคนที่คิดจะไปดวงจันทร์ครับ นี่ค่ะ เอาจริงๆนะคะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ อยากหาแรงบันดาลใจหรือว่าหมดไฟในการทำงานนะคะ หรืออยาก หา ตัวช่วยในการดำเนินชีวิตต่อนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ราคา 255 บาทค่ะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้า 131 ค่ะ หน้านี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับประเด็น prime time นะคะ หรือว่า will power ก็คือ คนเราเนี่ยไม่มีวันทำงานเสร็จทุกอย่าง ขอให้งานสำคัญเสร็จเป็นพอ ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีงานอะไรต่างๆที่เราทั้งคาดหวังแล้วก็ไม่ได้คาดหวังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำงานที่สำคัญที่สุดกับเราให้สำเร็จก่อนนะคะ ถึงจะทำสิ่งอื่นได้ ต่อไปจะเป็นหน้า 219 ค่ะ 219 นะคะ ข้อความคือ Every day do something that will inch you closer to a better tomorrow หรือทุกวันให้ลงมือทำบางสิ่งที่จะช่วยให้คุณเข้าใกล้อนาคตที่ดีขึ้นอีกนิดก็ยังดี ต่อไปเป็นหน้า 251 ค่ะ อันนี้กล่าวไว้ว่า To succeed in life you need two things ignorance and confidence แปลว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็ต้องเลิกสนใจคนอื่นและมั่นใจในตัวเองซะบ้าง ซึ่งอันนี้นะคะก็เห็นด้วยกับผู้เขียนเหมือนกันเพราะว่าในการที่เราทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะมันจะมีคนที่เห็นด้วยกับเราและไม่เห็นด้วยกับเราเสมอ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกฟังใครแล้วก็และยืนหยัดในความคิดของเรามากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าไหนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคนอื่นเขาเตือนก็อยากจะให้ รับฟังแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนการกระทำนะคะ เพราะว่า ในการกระทำสิ่งไหนๆก็ตามเนี่ยมันมักจะมีผลตามมาเสมอนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็น ตอนจบนะคะ ถ้า คนไหนมีคำคมโดนๆนะคะ หรือว่ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากแชร์หรืออยากแบ่งปันนะคะ สามารถส่งเข้ามาได้ที่ใต้ ข้อความด้านล่างไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ